ขอฝากเสียงรอยลงเป็นทำนองจากนักร้อง
ยุคสมัยเปลี่ยนไปค่ะเพลงพื้นบ้านเริ่มจางหายรวมถึงศิลปินหมอลำรุ่นครูที่ค่อยๆถูกลืมนะคะพ่อครูดาวค่ะรับบทโดยดาวบ้านดอนจึงอยากรักษาเพลงหมอลำไว้ค่ะก็จึงหารือกับลูกศิษย์นะคะที่รับบทโดยหมอลำคนดังเอพจนาและน้องใหม่เมืองชุมแพสร้างรถแห่ขึ้นค่ะพร้อมกับแต่งบทเพลงให้เข้ากับยุคสมัยนะคะแต่เรื่องก็ไม่ง่ายเมื่อต้องเผชิญกับอุปสรรคจากคู่แข่งค่ะนี่คือหนังเรื่องใหม่แห่ซิ่งวิ่งลุยนะคะที่พ่อดาวบ้านดอนทั้งแสดงแล้วก็อำนวยการสร้างเองค่ะทุ่มเทแม้ในช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาจะประสบอุบัติเหตุล้มในห้องน้ำจนต้องเข้า ICU นะคะ ภาพยนตร์ของพ่อดาวตอนนี้กำลังเข้าฉายค่ะโดยเป็นการจัดฉายแบบจำกัดโรงนะคะในแถบเฉพาะภาคอีสานเท่านั้นแล้วก็มีการจำหน่ายบัตรการกุศลสามารถรับชมได้ทุกรอบนะคะเพื่อนำรายได้ส่วนหนึ่งไปสมทบกองทุนค่ารักษาพยาบาลของพ่อดาวบ้านดอนค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามรายละเอียดนะคะในแฟนเพจสมาพันธ์ SME ภาคตะวันออกเฉียงเหนือขีดตอนกลางค่ะ